กระแตหญิงทิติการหนูมิเตอร์บิวกัลยาณีคาราบาวหลวงไก่ จินตลาวิทย์ไฮเปอร์คัตนาตะกัวทุ่งบาวีอ้อยกระท้อนโพงลางสะออน แคทรัตการมอร์แกนกุ้งสุธิราชอลิสมันพงเรืองรองปอปาริชาติโกกบชามาดาว ถ้าเป็นเพลงไทยเรามีทุกสไตล์หลากหลาย ดูได้ทางสบายดีทีวี โดยผ่าน สาม ช่องทางรับชม หนึ่ง ผ่านระบบจานดาวเทียม C band จานดำ สอง ผ่านระบบจานดาวเทียม เค ยู Band จานเหลือง ดี ที วี และ สาม ผ่านทางผู้ให้บริการเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ
พี เอส ไอ โอ ทู เครื่องรับสัญญาณทีวีดาวเทียมที่มีฟังก์ชัน โอ ที เอ คุณสมบัติพิเศษที่สามารถจูนช่องรายการได้อัตโนมัติ โดยระบบ โอ ที เอ จะทำการค้นหาช่องรายการใหม่ๆให้คุณทันที พี เอส ไอ โอ ทู มีขนาดเล็ก กระทัดรัด และใช้ไฟฟ้าเพียง เก้า วัตต์ ทำให้คุณประหยัดไฟได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยจ่ายค่าไฟวันละไม่ถึง หนึ่ง บาทครับ พี เอส ไอ ชัดล้านเปอร์เซ็นต์